ผู้บัญชาการกองกำลังบูรพายืนยันการสนับสนุนให้ชาวบ้านหนองหญ้าแก้ว ความสงบจะกลับมา ชาวบ้านหนองหญ้าแก้วได้รับการตรวจเยี่ยมจากผู้นำทหาร ในฐานะผู้บัญชาการกองกำลังบูรพา ซึ่งเป็นการเข้ามาให้กำลังใจ และแสดงความพร้อมในการรับมือกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นพลตรีเบญจพล เดชาติวงศ์ ณ อยุธยาร่วมกับผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบความเรียบร้อย และให้กำลังใจชาวบ้านที่ต้องอพยพหลีกเลี่ยงภัยพิยภาพ แต่ทำไมชาวบ้านจึงต้องอพยพ การเยี่ยมชมนี้เกิดจากเหตุการณ์ฉุกเฉินที่เกิดขึ้นในช่วงกลางคืนวันที่ 12 พฤศจิกายน 2568 ที่ผ่านมา ซึ่งสร้างความตื่นเต้นให้กับชาวบ้านหลายรายพลตรีเบญจพลได้เดินเยี่ยมชาวบ้านที่อพยพ โดยเฉพาะหญิงชราวัย 80 ปีพร้อมกับการประกาศว่าทหารจะทำหน้าที่เต็มที่เพื่อช่วยชาวบ้านและกู้คืนความสงบ ทหารจะทำอย่างเต็มที่เป็นคำสัญญาที่พลตรีเบญจพลยืนยัน พร้อมกับการระบุว่าการปฏิบัติของทหารจะเป็นไปตามขั้นตอนและไม่ต้องการให้เกิดความเสียหายใดๆกับประชาชน โดยเฉพาะเด็กๆที่อาจไม่สามารถรับรู้ถึงความรุนแรงของสถานการณ์ได้ แต่ทำไมถึงเกิดเสียงปืน พลตรีเบญจพลกล่าวว่าสถานการณ์ดูไม่สมเหตุสมผลแต่ยืนยันว่ากำลังพลของไทยปลอดภัย การปฏิบัติของทหารไทยเป็นไปตามขั้นตอนและมีระเบียบ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญในการรักษาความสงบสุขของประชาชน การปฏิบัติของทหารไทยได้รับการสนับสนุนอย่างไร พลตรีเบญจพลยืนยันว่ากองกำลังมีความพร้อมทั้งในการบัญชาการและการปฏิบัติทุกฝ่ายร่วมมือกันอย่างใกล้ชิด เพื่อให้สถานการณ์กลับสู่ความสงบโดยเร็วที่สุด แต่คำถามที่ขึ้นอยู่คือจะมีการปฏิบัติต่อสถานการณ์นี้อย่างไร ความร่วมมือระหว่างฝ่ายปกครองและท้องที่จะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาและการกู้คืนความสงบอย่างไร อนาคตของชาวบ้านหนองหญ้าแก้วจะไปได้อย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็นมาร่วมกันอภิปรายเหตุการณ์นี้กันเถอะ